ตอบคำถามพี่ท่านนี้ครับ เจ้าของต้องให้ข้อมูลละเอียดขนาดนี้เลยเหรอครับ หยิบมาเปิดดูก็เห็นสภาพแล้วทำยังกะเอารถยนต์เข้าซ่อมศูนย์ โอเค นะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีนะครับ ผมมองว่ามันมีประโยชน์นะ ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของการ discredit อะไรนะครับ เพราะว่าร้านของผมเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะครับ ก็คงไม่มีเครดิตให้ให้ dis นะครับขออนุญาตตอบคำถามแบบนี้ คือในเรื่องของการอสอบถามปัญหาเบื้องต้นหรือว่าอาการต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาอาการเป็นยังไง มีปัญหานานหรือยังใช้งานเมื่อไหร่แล้วนะครับ ล่าสุดใช้งานเมื่อไหร่ หรือว่าใช้น้ำมันอะไรนะครับ ทิ้งไว้นานไหมอะไรประมาณนี้พฤติกรรมการใช้งานเป็นยังไงนะครับ เหล่านี้มันเป็นข้อมูลพื้นฐานของช่างนะครับ ข้อมูลพื้นฐานนะครับ รายละเอียดพวกเหล่านี้มันเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจำเป็นที่จะต้องเก็บข้อมูลแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดโดยหลักการจริงๆ มันก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับงานซ่อม ถามว่า เอามาตั้งโดยที่ไม่บอกอะไรแล้วก็แกะดูเนี่ย ถามว่ารู้ไหมซ่อมได้ไหมก็ซ่อมได้ครับ การแก้ไขแนวทางมันควรที่จะเป็นในรูปแบบไหน ไอ้แบบเนี้ยมันซ่อมได้อยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับเทคนิคเชิงช่าง มันไม่เกี่ยวกับทักษะนะครับ ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ผมสอบถามเรื่องของพฤติกรรมการใช้งาน ประเด็นมันจะอยู่ที่การพูดคุยและทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนที่จะดำเนินการซ่อมอันนี้สำคัญมาก เพราะว่ามันจะป้องกันปัญหาที่มันจะตามมาภายหลังนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าพฤติกรรมการใช้งานของลูกค้าเนี่ยใช้มาในรูปแบบไหนนะครับ เราก็จะประเมินได้ง่าย ๆ ว่าข้างในเนี่ยหนักหรือเบา ผมยกตัวอย่างสมมตินะครับ สมมติว่ากรณีนี้เคสนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาซ่อมบอกว่าไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วนะครับ มันมีสนิมไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วนะ ก็รบกวนตรวจเช็คให้หน่อยอ่าถ้าลักษณะแบบเนี้ยผมจะสามารถที่จะประเมินงานซ่อมให้ลูกค้าได้เลยว่าลูกค้าครับมันจะมีอยู่สองกรณีนะกรณีกรณีแรกก็คือกรณีที่เราซ่อมสำเร็จก็คือสามารถที่จะล้างแล้วเอาสนิมออกจากถังแล้วก็ไล่ระบบใหม่ทั้งหมดแล้วกลับมาใช้งานได้นั่นคือ success นั่นคือสำเร็จนะครับไม่มีปัญหาใดๆแต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับลูกค้าลูกค้าทิ้งไว้นานๆเป็นระยะเวลานานเนี่ยสนิมด้านในที่เราเห็นเนี่ยมันเกาะเป็นชั้นสองชั้นสามชั้นแล้วนะครับซึ่งถ้ามันเกาะในลักษณะแบบนี้ลูกค้าครับมันจะมีปัญหาในเรื่องของการเอาสนิมออกนะครับเพราะว่าถ้าสมมติว่ามันเกาะเกิดกลางนานเกินไปนะครับมันอาจจะส่งผลให้สนิมกัดลึกและทะลุนะครับตามที่ผมเคยกล่าวไว้นะครับว่ามันอาจจะทะลุไปแล้วก็ได้ซึ่งตรงเนี้ยเราต้องทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนว่า ยอมรับได้ไหมนะครับ ยินยอมให้ผมดำเนินการซ่อมไหมเพราะว่ามันก็จะเกิดได้ทั้งสองฝั่งก็คืออาจจะสำเร็จไปเลยหรือไม่ก็อาจจะพังไปเลยนะครับถ้ามันพังไปเลยเราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะครับนี่คือเหตุผลหลักว่าทำไมเราถึงจะต้องอ่าเก็บข้อมูลหรือว่าสอบประวัติลูกค้าเพื่อที่จะง่ายในการพูดคุยสื่อสารแล้วก็ง่ายในการดำเนินงานซ่อมนะครับมันเป็นอะไรที่มันง่ายๆ common sense เลยนะเหลี่ยมเนี้ยครับถ้าเราไม่พูดคุยแล้วมันไม่เคลียร์เนี่ยยังไงยังไงปัญหาเกิดแน่นอนนะครับถ้าเราทำความเข้าใจกับลูกค้าลูกค้าเคลียร์บอกว่าโอ้ผมไม่ได้ใช้ไอเนี่ยไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้มานานละจะทำอะไรก็ทำเลยรอดก็รอดไม่รอดก็ไม่เป็นไรครับ แบบนี้ลูกค้าแบบนี้ครับผมทำเต็มที่แน่นอนนะครับส่วนจะรอดหรือร่วงเราได้คุยกันไว้แล้วเราสบายใจแล้วว่าโอเคมันเป็นไปตามนั้นนะนี่ฮะคือในเรื่องของเขาเรียกว่าการสื่อสารที่มันเข้าใจแล้วก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วมันจะทำให้งานเนี่ยดำเนินไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ สรุปก็คือมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องมากมายนะเกี่ยวกับเทคนิคเชิงช่างนะครับตรงนี้ใจความสำคัญของมันมันจะอยู่ที่ในเรื่องของการพูดคุยกับลูกค้านะครับทำความเข้าใจเพื่อที่จะป้องกันปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่เราซ่อมไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแค่นั้นเองครับลูกค้าเนี่ยนะครับเช็คเครดิตร้านก่อนส่งซ่อมแน่นอนนะครับร้านผมเป็นร้านเล็กๆนะครับความไว้ใจก็ไม่มีเครดิตก็ไม่มีนะครับถ้าหากว่าลูกค้าเขาไว้ใจผมแล้วเนี่ยนะครับผมก็จำเป็นที่จะต้องรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าให้มันได้มากที่สุดนะ อะไรที่พอจะทำได้ผมทำให้หมดแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะมีขีดจำกัดของมันอยู่นะครับขีดจำกัดของมันก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่คุ้มซ่อมผมก็ต้องแจ้งว่ามันไม่คุ้มซ่อมแบบนั้นแบบนี้นะสุดท้ายนี้ขอให้พูดคุยตอบถามแสดงทัศนคติกันอย่างในเชิงสร้างสรรค์นะครับนะอาการที่ผมมาตอบแบบเนี้ยผมไม่ได้ไปชี้นำว่าคุณจะต้องเป็นทัวร์ลงไปนู่นไปนี่ไปนั่นนะครับไม่เกี่ยวนะก็คือตอบได้ก็คือตอบแล้วก็คำถามของพี่ท่านนี้ก็ไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะทำให้รู้สึกว่าเป็นการ discredit อะไรนะครับผมเจอมาเยอะกว่านี้อีกนะคำถามหรือคอมเมนต์อะไรที่มันเยอะมากเกินไปผมก็ไม่ตอบแค่นั้นเองเพราะว่าป้องกันปัญหาเพราะผมอยากให้พื้นที่ตรงนี้นะครับมันเป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่คนสามารถที่จะพูดคุยตอบถามแลกเปลี่ยนข่าวสารแลกเปลี่ยนความรู้คุณรู้สิ่งนั้นผมรู้สิ่งนี้เอามารวบรวมมาหลอมรวมเอามาอ่ามาจอยกันเอามาเขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับมันจะเป็นประโยชน์มากกว่าที่จะไปนั่งแซะคนนั้นคนนี้ครับประมาณนี้นะครับผมไม่อยากให้ในคลิปหรือว่าในพื้นที่นี้มันมันเป็นอะไรประเด็นอะไรที่เกี่ยวกับดราม่านะครับผมเป็นแค่เพียงแสงตะเกียงเล็กๆที่อยู่ในป่านีออนนะครับแต่ประเด็นคือเราจะอยู่ในป่านีออนนี้ยังไงให้มันมีความสุขและอยู่ในสังคมนีออนแห่งนี้ให้มันมีปัญหาน้อยที่สุดครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับคอมเมนต์ไปในทิศทางที่สร้างสรรค์นะฮะสุดท้ายนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ไว้วางใจใช้บริการนะครับจุดเตาให้เป็นประโยชน์จุดตะเกียงให้มีแสงแห่งสุขเปล่งออกมาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ